วันนี้ผมมาตรงบ่อน้ำตรงที่นา พอดี สั่งผำมานะครับ จะลองเอามาลงดู นะ ยังไงดีเราเอามา
ลงก่อน
ลงไป
ทีวี คาเวสนี่ทางนี้
เรามีบ่อน้ำสองบ่อ เลยจะลองดูนะครับว่า บ่อนี้มันจะโตหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันจะไม่โตหรือว่ามันจะโดนปลากินหมด นะครับ
อันนี้มันก็มีปลามันเป็นบ่อธรรมชาติ
เป็นบ่อธรรมชาติเนาะ
นี่เท่านี้
ลงไว้ ผำ จริงๆเราน่ามีอะไรกั้นไว้หน่อยเนาะ หมายถึงว่ากั้นไม่ให้มันกระจายออกจะได้ดูได้ว่ามันโตไม่โต
อืม อ่าฮะ เรามาดูกัน อ่ะเท่านี้แหละ แล้วก็อีกครึ่งอีกค่อนหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวไปอีกบ่อหนึ่ง
อืม
ตรงนี้ทำนานะครับแต่ว่า ก็มีการใช้สารเคมีเหมือนกันนะแต่ว่าคิดว่าบ่อนี้ ไม่น่าจะมีอะไรลงมาเพราะว่า ไม่น่ามีสารเคมีลงมาประมาณนั้น หรือเปล่าต้องลองดูเพราะว่าเราใช้น้ำตรงนี้เพื่อ ลดน้ำในนานะครับประมาณนั้น
ให้ขึ้นขอให้ขยายขอให้โตขอให้ขยายขอให้โต
อย่างนี้เราก็ปล่อยมันเลยใช่ไหมเราไม่ต้องเอาจุลินทรีย์อะไรมาใส่เพราะว่ามันน่าจะมีสารอาหาร
ไม่ต้อง ใช่
อยู่แล้ว
ข้างล่างเป็นดินแล้วก็มีพวกไอ
มีอาหารของมันอยู่แล้วประมาณนั้น
เออใช่มันเป็นบ่อธรรมชาติ
ก็ถ้าไม่โดนปลากินหมดหรือว่าไม่โดนสารเคมีเล่นงานก็ไม่น่ามีปัญหา
เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะ เรามาดูกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูอีกรอบหนึ่ง
แต่บางทีมันอาจจะแบบว่าน้อยไปถ้าเกิดว่าเราไม่ ได้แบบทำล้อมไว้อ่ะ
ใช่ไม่ทำล้อมไว้ มันอาจจะกระจายหมดแล้วไงเรามาตอนเช้าจะไม่เห็นเนี่ยมันเริ่มกระจายออกไปแล้ว
อืม อ่าฮะ
เดี๋ยวเราไปอีกบ่อหนึ่งก็ได้ปะ อีกบ่ออยู่ข้างใน ตรงนู้นนะครับตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ตอนนี้เราอยู่อีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อนี้ก็ รู้สึกดูบ่อนี้น้ำจะใสกว่านะ
อืมอยู่ข้างในไง
เนี่ยดู ใสมากเลยอ่ะ
อืม
มันอยู่ข้างในนะครับเป็นบ่อที่สองนะ
ใช่ในกล้องมันอาจจะมืดๆนะแต่ว่ามันคือน้ำใส
ใช่มันใสนะเนี่ยใสมากเลยอ่ะ
ลงยังไงก่อน
ลงเลยก่อนหรือเราระวังนะ
เอามา
มาจับมือไหม
ให้
ให้เหรอ นี่โรยข้างบนนี้ก็ได้
ได้นะมุดเลย เนี่ยเอาครึ่งหนึ่งของอันนี้
ครึ่งหนึ่งของอันนี้ เอาละครับ
จุ๋ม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 
ตุ้มตุ้มตุ้ม บ่อนี้น่าจะโตดีอยู่แล้วเนี่ย
อือ
เราก็สั่งมานั่นแหละครับ ออนไลน์
พอละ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 
อี กมาแล้วใช่ไหม อ่ะอุ้ยความ เอาละ
เรามาดูกันมันจะขยายไหม
มาดูกันมันจะขยายไหมแต่บ่อเนี้ย มีโอกาสรอดนะคิดว่านะเพราะว่าดูมันน้ำสะอาดมากเลยมันใสมากเลย
อืม อ่าฮะ
ในกล้องอาจจะดูมืดๆนิดนึงแต่ว่าจริงๆน้ำมันใส
อ่าฮะ
อย่างว่าตอนนี้มันจะ6 โมงเย็นแล้วครับทุกท่าน มาดูกัน แต่ถ้าเกิดมันถ้าสมมติว่าสำเร็จขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันขยายเต็มเนี่ย ตอนเก็บเนี่ย ต้องใช้เรือ
<chuckles>
เพราะว่าบ่อนี้ลึกเนาะ ลึกไหม
อ่าใช่บ่อลึกบ่อลึก
เพราะว่าเห็นใน YouTube ที่เขาทำ บ่อเลี้ยงผำกันนะเขาจะขุดไม่ลึกมากเขาเดินลงไปช้อนได้เลย
แค่เมตรกว่าๆเท่านั้นแหละ
เมตรกว่า แต่อันนี้บ่อนี้เขาขุดไว้แบบ ทำนาครับ เนี่ยครับ
ต้องเก็บน้ำ
ต้องเก็บน้ำไว้หน้าแล้งหน้าอะไรอย่างนี้ ก็น่าจะขุดลึกอยู่คือมิดหัวแน่นอน
มิดแบบคนต่อตัวกันสี่คน
ลึกมาก ต้องใช้เรือ
ใช่
เอาละ ช่วงนี้ก็ มีข้าว อยู่บ้างนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ข้าวที่หว่าน เป็นข้าวเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่คือ มันเป็นผลกระทบจากการที่เราเอารถเกี่ยวคันใหญ่มาเกี่ยวข้าว แล้วทีเนี้ย พอรถเกี่ยวคันใหญ่ใช่ไหม ข้าวมันก็หกหมดเลย คือแบบอารมณ์เหมือนหว่านข้าวใช่ไหมจริงๆนี่คือข้าวเหี่ยข้าวหกข้าวหล่น
หล่นตอนเก็บเกี่ยวคราวที่แล้ว
ใช่
ซึ่งเก็บไปไม่หมด
จนแบบเขียว เขียวมาก
<laughs> ฝั่งนี้ด้วยไหม
ด้วยมันก็คือพันธุ์เดียวกันหมดนั่นแหละ
หมดนี้ทางนี้เนี่ยทั้งผืนเลยนะครับ
แล้วคือมันไปข้างหลังแล้วนะอันนั้นคือทั้งหมดแต่อันนี้คือควายกินไปแล้วบ้าง
อัน มีควายมากินไป มี คนเอาควายมา
เลี้ยง
เลี้ยงมาเดินมาแถวๆนี้ แล้วเราจะทำยังไงกับข้าวพวกนี้ต่อ
ก็แล้วแต่การจัดการของแต่ละบ้านแต่ถ้าเกิดบ้านเนี้ยเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเราก็แค่ปล่อยให้มันเป็นปุ๋ยไปเฉย
อ๋อก็คือปล่อยมันตายไปเฉยๆเหรอ
ๆมันก็มีอายุของมันมันก็โตขึ้นมามันก็เป็นข้าวที่เราปลูกนั่นแหละเพราะมันก็คือข้าวส่วนที่หล่น
ไม่หมายถึงว่าเราไม่มาเก็บเอาไปกินหรืออะไรอย่างนี้เหรอ
มันก็เก็บได้นะแต่ว่า อายุของมันอะจะยาวกว่าช่วงที่ น้ำมาแล้วทำข้าวล็อตต่อไป
อ๋อก็หมายความว่ามัน
ใช่
ใช้เวลานาน
ใช่ มันจะใช้เวลานานกว่าแล้วคือปริมาณข้าวมันน้อยกว่าข้าวที่เรา
อ่ะ ก็คือถ้ามาเก็บเกี่ยวมันก็ไม่คุ้มหรอก
ใช่ มันน้อยกว่า
ต้องใช้แรงเก็บอะถ้าใช้รถเกี่ยวอะไรก็ไม่คุ้มอยู่แล้ว
มันก็จะหกอีกเท่าเดิมนั่นแหละ
เพราะมันน้อย อ๋อหมายถึงถ้าเก็บไปกินอะไรอย่างเงี้ย
ก็เกี่ยว เกี่ยวเอาเกี่ยวมือ
ต้องเกี่ยวด้วยมือด้วยแรงคนเท่านั้น
ใช่
แต่ถ้าเกิด เรา เราปลูกอ๋อแบบนั้นแบบนู้นแบบผืนนู้นอันนั้นใช้รถเกี่ยวได้เลย ใช่ป่ะหรือว่าอันนั้นก็
ต้องหนากว่านี้อีก
ต้องหนากว่านี้ก่อนแล้วอัน
ใช่
อย่าบอกนะว่าอันนั้นก็
อันนั้นก็คือข้าวหกนั่นแหละ
อ้าวเหรอ
ใช่
เอาสรุปอันนั้นคือข้าวหกเหมือนกันนะ
ใช่
อ๋อถ้าเกิดเป็นข้าวที่แบบปลูกมันจะเขียวขจีเต็ม
มันจะหนากว่านี้
หนา
เนี่ยก็คือมาดูอันนี้คือข้าวที่หกเยอะเกินไป ถ้าเกิดว่าข้าวที่เราหว่านอ่ะเราจะหว่านทีๆใช่ไหม
เออ
ระยะมันจะแค่นี้แค่นี้ แล้วก็ระยะประมาณอย่างเงี้ยมันก็จะมีอีกต้นหนึ่ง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 มันจะแน่นกว่านี้อันนี้มันคือแบบข้าวหกที่หกเยอะเกินปริมาณ
อืม แต่เราก็ไม่มาเก็บไปกินไม่แล้วทิ้งไปเฉยไม่เสียดายเหรอ
ก็ให้วัวกินให้ควายกินแค่นั้นแหละ
แต่ว่าเราทำนาไว้เราก็ตุนข้าวไว้หลายกระสอบแล้วครับที่บ้าน
ใช่
ตอนนี้
ค่อนข้างเยอะนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้
เยอะแล้ว
นี่คือรวงข้าวและข้าวพวกเนี้ย
อ๋อเนี่ยรวงข้าวเออนี่ไง
ใช่แล้วข้าวพวกเนี้ยข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเวลาที่มันเป็นข้าวหกใช่ไหม มันก็จะโตไม่เท่ากันเพราะว่าเราไม่ได้บำรุงมันก็จะอันเนี้ย
เราก็ไม่รู้จะมาเก็บตอนไหนอีก
เออใช่มันจะแก่ไม่เท่ากันอันเนี้ยมันออกเม็ดๆแล้วใช่ไหม
เออ เออ
แต่อันนี้มันต้นเล็กอยู่เลยอันนี้มันยังเพิ่งเกิด
อ๋อเออ
อันนี้มันจิ๊ดเดียวอย่างเงี้ยฉะนั้นมันก็จะเกี่ยวแล้วมันก็จะได้เม็ดข้าวที่แก่ไม่เท่ากัน
สมมติเรามาเก็บเกี่ยวเนี่ยเราก็โหเดินกว่าจะครบ
ใช่เราต้องมาตัดทีละต้นอ่ะ
กว่าจะหา อาจจะอันนี้มีรวงอันนี้ยังเด็กอยู่อย่างนี้
<chuckles> อ่าใช่มันจะแก่ไม่เท่ากันเราก็เลยไม่นิยมเก็บ
อ๋อ เราก็เลยปล่อยให้เป็นอาหาร
ใช่เราทำ
ของวัวของควายไป
ใช่เราทำทีเดียวดีกว่า ได้ปริมาณเยอะกว่าแล้วก็เป็นในช่วงที่บำรุงต้นดีมันก็จะแก่เท่าๆกัน
อ่า แล้วถ้าเกิดเราจะปลูกกินเองแบบออร์แกนิกเราทำยังไง
ก็ปลูกเหมือนทำนาปกติเลยเพียงแต่ว่าไม่ใช้สารเคมีใช่ลงพร้อมกันแก่พร้อมกัน
ก็คือลงพร้อมๆกัน อ๋อ อ่าฮะ
เก็บเกี่ยวพร้อมกัน
อ๋อ แล้วเราตรงนี้เราจะทำเมื่อไหร่หรือว่าเราปล่อยไปก่อน
อันนี้ก็จะรอน้ำมาประมาณช่วงสิงหากันยา
อ๋อรอช่วงสิงหารอช่วงฝนตกหนัก
ใช่ฝนตกหนัก
แล้วตรงนี้ถ้าเกิดวัวมันกินไม่หมดอ่ะ
ก็ไม่เป็นไร
ก็ปล่อยมันแก่ตายหมดอายุของมันไป
อ่ามันจะยังไม่ถึงกับแก่บางต้นมันก็แก่บางต้นมันก็ออกรวงแหละเราก็จะไถกลบมันก็จะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรดีเลย
อ่า อ๋อไถกลบไปเลย
ช่างมันใช่
แล้วเราจะ ปลูกข้าวตรงไหนที่เอาไว้กิน ตรงนี้ยังทำเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
ใช่ ส่วนที่เอาไว้กินน่ะมันก็คือส่วนที่แบ่งมาจากการทำนาแม่เขาทำนาทั้งผืนอยู่แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าหลังจากนี้ที่เราจะทำเอาไว้กินอ่ะ หรือว่าก็ยังก่อนก็คือทำให้แม่เขาทำขายไปก่อน
ก็ โน้ตจะแบ่งไว้อันล็อกนี้นี่แหละโน้ตจะขอแม่
ล็อกนี้คือเรา
คือตรงเนี้ย
ล็อกนี้คือเราจะเอาไว้ทำเป็นออร์แกนิกเป็นเสบียงคลังเสบียงของเรา
ใช่แต่มันทำไม่ถึงขนาดนี้นะจะทำแค่ครึ่งเดียว
เพราะว่าแค่กินเราแค่กินอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนั้น
มันเยอะ ใช่แล้วจะลองวิธีการทำนาทำข้าวแบบที่ไม่ใช่แบบที่แม่ทำและเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์มาให้ดูกันว่าการทำนาแบบดั้งเดิมที่คนแก่ๆเขาทำกันกับทำนาแบบสมัยใหม่ที่เรามีการรวบรวมข้อมูลมาบ้างลองผิดลองถูกแล้วเราลองมาทำจริงๆมันจะได้อย่างเขาไหมอะไรอย่างนี้
เรามาดูกัน ก็เดี๋ยวให้ถึงเวลา น่าช่วงสิงหานะ
ใช่ประมาณนั้นสิงหากันยา
สิงหา มันเห็นดูผำสิผำเราลอยไปไหนแล้ว
เฮ้ย
หายไปแล้ว ไม่เหลือแล้วครับทุกท่านแป๊บเดียว
หายไปแล้ว
ไปแล้วอ๋อนี่นี่อยู่นี่
นี่มันอยู่ข้างๆมันกระแสลมไง
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอออ๋ องั้นแสดงว่าก็เราก็ดูได้อยู่นะ
ได้ดูได้
มันคงไม่ลอยไปไหนไกลหรอกมันคงลอยมา
มันจะลอยมาชิด
ชิดขอบ
มุมที่ลมพัด
มันใช่เนี่ยเพราะดูจากกระแสน้ำเนี่ย น้ำมันเป็นคลื่นมาเดี๋ยวมันก็จะพัดมาอยู่ ริมๆเนี่ยแหละถ้ามันขยายก็จะเห็นแหละสักมุมใดมุมหนึ่งอ่ะ
ใช่มุมใดมุมหนึ่ง
คือตอนเช้าพรุ่งนี้เรามาดูอ่ะเราก็แค่เดินดูตามมุม มันน่าอยู่ตามมุมเนี่ยแหละ
ใช่ตามขอบสระก่อน
เอาล่ะหวังว่าจะมีอาหารกิน ด้วยความอุดมสมบูรณ์ ผำ
ได้
โอเคครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ ตอนนี้ตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ มาดูนะครับว่าผำเป็นยังไงบ้างนะครับที่ลงไว้ในบ่อแรกนะครับ ปรากฏว่าหายหมดแล้วครับ <laughs> ไม่รู้ว่าโดนปลากินไปหรือเปล่านะครับ คือผมลองเดินเดินดู นะครับ เดินดูมุมนู้นนะครับ แล้วก็ตามมุมเนี่ยไม่มีนะครับ หายครับ อาจจะโดนปลากินไปนะครับหรือไม่ก็ อาจจะจมลงไปข้างล่างนะครับ ผำเนี่ยถ้ามันจมลงไปข้างล่างเนี่ยนะครับเราก็ อาจจะไม่เห็นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันถ้ามันแข็งแรงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ ลอยกลับขึ้นมา เห็นว่าอย่างนั้นนะเท่าที่ผม จำได้นะครับ เอาเป็นว่าบ่อแรกไม่เหลือครับบ่อแรกหายนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดู บ่อที่สอง นะครับว่า ยังอยู่ไหม ตรงนี้บ่อที่สองนะครับ เหมือนจะหายเหมือนกันนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยตอนเราลงไว้เนี่ย ผำมันมากองอยู่ตรงเนี้ยมุมเนี้ยนะครับ ตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้นะครับทุกท่าน เดี๋ยวผมจะลองเดินดูรอบๆ ว่ามันยังอยู่ไหม ผมว่ามันน่าจะจมนะ ปลามันไม่น่ากินหมดนะ มันอาจจะจมลงไป หรือว่าอาจจะโดนปลากิน ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อยู่ไหนเอ่ย ลองเดินวนดูรอบๆบ่อ มุมนี้มีไหม ไม่มีนะครับ มุมนี้ก็ไม่มี แต่ผมกันเอาไว้ส่วนหนึ่งแล้ว พอดีสั่งกระชังบกมานะครับ เดี๋ยวถ้ามันยังไงอาจจะต้องเลี้ยงในกระชังนะครับ อันนั้นน่ะ เราจะเห็นได้ชัวร์ๆว่ามันอยู่ในกระชัง ถ้าเกิดเลี้ยงในบ่อนี้ไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร หรือว่าเราอาจจะใส่น้อยเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะเมื่อวานโรยไปน้อยนะครับ อาจจะต้องเพิ่มปริมาณมัน ให้มันเยอะๆนะครับ ให้มันลอยเต็มผืนน้ำไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็กลับไปตรงบ้านนะครับ กระชังมาส่งแล้ว เดี๋ยวจะไปต่อกระชังนะครับ คือตอนแรกที่ผมบอกว่าผมจะขุด แล้วก็เลี้ยงในบ่อที่ขุดนะครับ ผมบ่อนั้นก็เดี๋ยวน่าจะต้องเอาไว้เผาถ่านนะครับ เพราะว่าเอาว่าตรงๆครับ มันขุดแล้วมันเหนื่อยครับ แล้วตอนระบายน้ำถ้าฝนมันตกเนี่ย รู้สึกว่ามันจะลำบากนะครับ ผมก็เลยสั่งกระชังบกมา ราคาประมาณ 2,000 นะครับ มีส่วนลดก็เหลือประมาณสัก 1,700 1,800 ประมาณนี้ครับ กระชังมาส่งเมื่อวานพอดี เดี๋ยวจะลองไปต่อดูนะครับ แล้วก็อาจจะต้องทำสแลนคุมนะครับ กรองแสงนิดนึง แล้วก็ว่าจะหาอะไรมาปิดนะครับ เป็นตะข่ายหรือเป็นผ้าขาวบางมาปิดนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้มีพวกลูกน้ำหรือว่าพวกยุงลงไปไข่นะครับ ไม่เหลือ <laughs> เอาเป็นว่าไม่เหลือครับ ผำหาย แต่ผมว่ามีสิทธิ์สูงที่มันจะจมนะ อาจจะจมก็ได้นะครับ ถ้ามันจมเนี่ย เดี๋ยวรอมันฟื้นตัวมันก็อาจจะกลับขยายขึ้นมา แต่ก็คงไม่ต้องหวังนะครับ ก็คือต้องปล่อยไป เสียดาย ไปหมดแหละ แต่เท่าที่ดูเนี่ยในน้ำเนี่ยเหมือนมันมีอะไรสั่นไหวตลอดเวลา เป็นพวกแมลงอะไรพวกนี้นะครับ หรือเป็นพวกปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อาจจะมีแมลงมีปลามากินก็ได้นะครับ ไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยว กลับไปที่บ้าน ไปต่อกระชัง ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะ กางกระชังบก ตอนนี้ เตรียมพื้นที่อยู่
ใช่เจอพื้นที่
กระชังมันยาวประมาณ3 เมตร
ก็จะไปนี่เลยอันนี้
ก็คือวางไปแนวนู้นไป
ต้นกะเพราสับออก
สับกะเพราทิ้งนะครับทุกท่าน
กะเพรามีเยอะ
เยอะมากกะเพราในป่า
อันนี้ก็ต้นชะเอม
ชะเอม เดี๋ยวเราจะ กางเป็นแนวนี้ไปแดดมันส่องโดนอยู่เนาะ
สองต้น
เนื่องจากว่าที่ <laughs> บ่อทุ่งนา ผำ ไม่เหลือแล้วครับ หาย น่า
ไม่ใช่ค่ะ
จะโดนปลากินนะคิดว่า
อาจจะ
ไม่เหลือเลยอ่ะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง
คิดในแง่ดีมันอาจจะตกลงไปข้างล่าง แล้วก็จะไปขยายพันธุ์ต่อ
ไปไม่ได้อาจจะจมลงไป แต่ถ้ามันจมมันก็ เห็นเคยดูใน YouTube ในคลิปนึงเขาบอกว่า ถ้ามันแข็งแรงขึ้นมันก็จะลอยขึ้นมา
ใช่
ก็รอดูต่อไป เดี๋ยวเตรียมพื้นที่ก่อน ตอนนี้ผมแกะผ้าใบกระชังบกออกมานะครับ กับพื้นที่ที่เตรียม พอดี อันนี้โครง ซื้อแบบที่แถมโครงมาเลยนะครับไม่ต้องทำโครงเอง มันจะมีแบบที่เขาขายเฉพาะผ้าใบก็มี แต่ต้องมาเตรียมโครงเองนะครับผมก็เลย เลือกที่จะซื้อแบบมีโครงมาด้วย ได้อยู่ความลึกก็ สัก 40-50 เซนได้ นี่เป็นผำที่เหลือจากเมื่อวานนะครับ ที่เอาลงไม่หมด แล้วใส่กระมังไว้ก่อนเมื่อวานเดี๋ยวเนี่ยจะเอาลงบ่อที่กำลังเตรียมกันอยู่ อันนี้ก็มีนะครับ แต่อันนี้เอาไว้กินนะครับอันนี้ ซื้อมาจากชาวบ้านเลยนะครับไม่ได้สั่งมาชาวบ้านมาขายถุงเนี้ย10 บาท ถูกมากนะครับ เดี๋ยวเราไป เตรียมบ่อกันต่อ ต่อโครง จะมีแท่งยาวสั้นไม่เท่ากันแล้วก็มีข้องอ อันนี้แท่งยาวแท่งยาวจะวางเป็นแนวตั้งแบบนี้ นะครับแท่งสั้นจะเป็นแนวยาว
ไม่ได้นะ
ตอนนี้ โครงเสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาผ้า ผูกตามมุม แต่เขาไม่ได้ให้เชือกมาเดี๋ยวเราต้องหาเชือกเอง จริงๆใช้พวก cable tie ก็ได้แต่ผมไม่ได้เอามา cable tie วันนี้ นะครับคิดว่าบ่อนี้เนี่ย เลี้ยงน่าจะ พอสำหรับบริโภคในครัวเรือนเราบ่อนี้ ก็ลงทุนประมาณสักตีว่า 2,000 ก็ได้ครับประมาณ 2,000 แล้วก็ เอาไว้เลี้ยงกิน ตอนแรกจะไปด้านหลังตรงที่ผมขุดบ่อตรงนู้น แต่ว่า สายน้ำสายยางมันไม่ถึง เดี๋ยวมันจะลำบากตอนเอาน้ำใส่นะครับ ก็เลยเลื่อนมาใกล้ๆบ้านตรงนี้ นะครับ ตรงนี้มีก๊อกน้ำอยู่ แล้วมันมีพื้นที่พอดี ก็ เดี๋ยวเลี้ยงบ่อแรก บ่อนี้เอาไว้กินล้วนๆเลย นะครับ โอเค ตอนนี้บ่อก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ผมเอา cable tie มามัด นะครับ มัดตามตาไก่ เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ นะครับ พอเอาน้ำใส่แล้วก็ ใส่จุลินทรีย์ก็ใส่ผำได้แล้ว เดี๋ยว จะเติมน้ำ ตอนนี้นะครับ ต่อสายยางเรียบร้อยแล้ว แต่ดูแล้วน่าต้องใช้เวลาสักพักนึงเลยแหละนะครับ กว่า น้ำจะเต็มนะ แต่เราคงใส่ไม่เต็มขนาดนั้นอาจจะสักปิ่มปิ่มบ่อ นะครับ ผมกะว่าเลย ครึ่งบ่อสักหน่อยก็น่าจะพอ แล้วผมก็เตรียมจุลินทรีย์ไว้นะครับ2 ขวด อันนี้ทำไว้นานแล้ว เดี๋ยวกะว่าน่าใส่สัก2 ขวดนะครับ แต่เดี๋ยวเอาผำในกระมังมาลง ทีนี้ก็รอมันขยาย จริงๆผมอยากหาอะไรมาปิด ด้านบนนะ ไม่ให้พวกยุงมาไข่อะไรเงี้ยแต่ว่า ดูแล้วตอนนี้ไม่น่ามีอะไรปิดคงต้องปล่อยไปตามธรรมชาติก่อน
เกิด
เนื่องจากว่าน้ำตรงนี้มันมีสารส้มนะครับท่านผู้ชม
เป็นน้ำประปา
ต้อง ต้องพักน้ำไว้สัก 2-3 วัน ก็เลยยังเอาผำลงไม่ได้นะครับ พอดีเดี๋ยวผมจะกลับกรุงเทพกลับนนท์แล้ว เดี๋ยวก็คงจะ ให้แฟนผม เอาลงให้ เพราะถ้าเกิดเอาลงไปเลย มันอาจจะไม่รอดได้ อาจจะตายได้นะครับผำ ใส่ไว้เท่านี้ใส่ไม่ลึกครับ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้น้ำลึกอยู่แล้ว
อันนี้แหละ